กิจกรรมความเพียรครัง้งที่78.2ครับอุตตารัญชาที่สังรัชากุเบโรตปาสาสติยะคานางทิปติมหาราชาเยสสซศปุตตาปิตัสสกพะโวอินานามาปปลาอิทิมันโตทิมันโตวนวันโตยสเซติโมทามนาพิกามุพิยังสิสุเมติงวะนางปุริมาที่สังทัสตะโตกาจิงนะชาเกณีนาวิโลหโกปัจฉิเมนาวิโลบะโกจะกุเบโรตระลังที่สัง ตโรเตมหาราชาสมาสัญตาตโรทิศาตันธระมานาถังสุวะรเอกปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาาคูวันจานิกาสตาวายากูเวนทูเวนเพนทุพิภูจวิโพโตสาจันโนกามาเซโตจะกินุมันทุนิมันทุจับปานาโทปามันโยปเทวสุโตจมัตลิจิตเสโนจจคัรโพูนราชาชนโนสะโภ อาคูปัญจสีโกเจวะสิมรูกสียังภาษาเอเจจาระฉโนกาตพราษะราชวิโมทามนาภิกษุมพื่อพิคุณังสติงวะนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสราสหตัญจการกรรมรัศตรลาอาคูบยาคาสายาเจพิยามุนาตตาตาจะอาคูนาคายะเสนโนเอราวันโอหานโกโสมคัสติงวะนังเยนานคารเชนานาคาไรเชสาสาฮันติทิพาทิชาปกิปิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนามชาปตาจิตตาสุปนัยติจะสานามัง อาภานจะทานาคราชานมัสสีสุวรรณโตเขีังกระมาคีพุทโธสนาหิวจายุปายันตายนาคผู้บรรณาสารมังกคสุพุทธังชิตาวชิระหาเจนะสัมพุทธังกสราชิตาวัตโรวัศอเศติที่มันโตยศเสนูมกาลักัญชาผาบิสมาอสุราธนาเวกสาเวปาจุติสุจิตาปะหาราโทนโมจิสหสตัญจัปผลิตานังสเปเวโรธนามกาสนาหิตวะพระเดิงแสนนางระหุปัตพถาโมปาขมุงสมาโยธานิพันธันเตภิขุนางสติมวันัง อาโปจัดเทวาปทวีจัดเทโชวายโยตถาคระมงวโรนาวุลนาเทวาโสโมตยัสสาตาเมตตากรุณากายิกาอาคาคุเทวาเยสัสินโนสเถสัยเดสะหกายาสเพเนตโตวิโนยทิมันโตทิมันโตนะมันโตยัสัยนิโมตัมนาภิกขมปภิกขุนังสติมุนังเวณทูจัดเทวาสาริจจะสมาจัดเวียามาจันดัสุพานิสาเทวาจันดามากุปุรักิตาสุริยะสุพานิสาเทวาสุริยะมากุปุรักิตา นักขัตานิปุระกิตวะอาคูมันตาวะราหากาวสุนสังวัโสโวเสโทสโกปะคาปุริตโตจะเษยษยสจเจสาหกายาสะเพนะตวิเนโนอิทิม,มตัตทิม,มตัวน้มันตัวยะเศนุโมทามนาพิกำม์พิคุดังเสจริงวันังอาตาคูสับปูเทวาชะระมกีสิการิวาอาริจกาจโรจาอมมาปุพานิพาสิโนวัลุนัสหธรรม,มาจะจะ อาจ,จ,จุตาอาจจะเนี่าายอาจุตาจะอเนชกาสุริยะสุจราอากูอากูปัตสวะเนีสินุสเ,ทเทสเจสะทากายาสเพนะตวรนิโนโอิทิมตัวที่มันโตนะมันตว,นนตวยัยยยสยสัสสุโมต a v a n พิกะมงพิกุนังเตจสมิติงวันังสัมมนามหาสัมมนามนุสามัสมสตมาธิกาปะกุปะทู สิกาปะทุสิกาอาูมันอาูมโนปะทสิกาทากูระยเทวาเยจาโรยจาวาสโนโปาราคามหาปาราคาอาูเทวาเอส,สัสสโนสะเตเจสะหกา,ายาสเพนตะวะนินโนอิติมะโตติมะโตนะมะโตยะสะมุตามะนาภิกขะมุภิกขุสิติวะนสุนาสกะรุาอุาเว,าวกาูเวานะสาสะหะ โอทาจะคันหาปะโมคาคูเทวาวิจักนาสาธามัจตาหาราคชามิสกาจายัสิโนธนะยังอาคาปาชนโยโยทิสาอภิวัสติจะเสเตสหกายาสเปนะตวานิโนอิติมโตทิมโตนาวันโตเยเสนมโมธาวนาภิกรมุภิกขุงังเซจิสมิติมวันังเขมิยะสุใจยามากาตะกาจายัสิโนสัมพิตะกานามาเสตาโชตินามาจัสวานิมานารติโนอากราทากุปนิมิตาจะเสดสหกายาสเปนะตวานิโน อิติมโตติมัโตนามันโตเยเซลโมตามนาภิกขม,มุผิหวหนังสติมวังสเตเตวานิกายาสเพนะตัวนิโมนามันวะเยนะอคัจฉุงเยเจนเลยสาธิสาสาหาปะปวุฒาชาคิมาขีรังชาติมังขีรังโอคาตินามนาสวางังท่าเขโมคาตารางนาคังจันตวะอิสิตาติจังสุพัมมาปร,ม,ารมัตโตจ่าปุตตาอิทิมโตสาสนังกุมารโตติโสจ่โสภปากาสติมวัง สหัสสมาโลกานางมหาปรมาพิจติอุปปะโนชิติมันโตพิมาไกโยหิสัสิโสเสราอิสราหาคูปัญเจเกวะวะสาวติโนเอเตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจัสสเพปิกันเตสินเจเทเวสพามเกเกมารเสนาพิกามิปัสสากานศึกษามันทียังเอจากทางักศึกษันต่าลาเคนะพันตาวุลมาุโวะสมันตาปริวาเลธามาโวมุจจาโกตินังอิจิสถธาภิษมหาเสนโนกันหาเสนังเปสัย ปานินาตระมหาจาจสลังกาตวานอาทระวังยถาภุสโกเมโกสนายันโตชวิจุโกตถาโสปัญจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสภพังอภิญญาอภิญญาญาวกิตวนจเกมาตโตมัจจิสัทธสาวเกศสะนเดมารักษนาวิกันตาเตวิชานาถาภิโคเตจัตับอาตบะมคกดะุสตวาพุตสาสสนัง วิตารัคิปากามุในสังรมปีเฉยงสเพวิชิตาสังคมาพยาติตยศาส,สนโมทันติสาปุเตหิตสวกาเตชะในสุตติบุโสจุลาเชยวกรนโมเมพุทาเตชะสารัตนตยตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทธิวานรายาปปาละเมสุลาสิทธิพมมาะจินตาจัจตุโรกา คำพิรักกาสมุทาปูตุงกังคาชะสะพามัยชัยยาประสิทธิพอนตุเตชัยยะธรณีธรณีอุตตติอุตตตินตินตีชัยยะชัยย่กุลละคนนี้ใส่ในไรใส่เส่น้ำไม่รั่าจะภรนาชีชัยยะชัยคำพีรโสมพีนาเกิดนาคีปิสาจบุกตะกาลีชัยยะชัยจุมิตาโลกีชัยยะชัยสิงคีสุตตานาบุกจาชัยยะบุญัรมุมขะสาตาชัยยะใช้ปะจำปาทินากรลกันถูกใจแย่ขจโกนตุลกสุการละพุชงสยาพยาคติปา ชัยยะยะวุลน้ำมุขยาตาจิต่าจ่าเสนาลีปุนาสุจีนรดีชัยยะชัยยะสุขาชีวีชัยยะชยยะธรณีตะเลสตาสุเจยาชัยยะธรณีสานตินสถาชัยยะมังกราธัญญาภาวเกชัยยะวุณนยะเกชัยยะลักเสสุราผุชาเตชาชัยยะพมเมนะคณาชัยยะชัยยะราชาริสัตจ่าใย ชัยปัทวิงสัพพางชยะอหันตาปัจเจกาวุฒิสาวังชัยยะเมสุรนโหลูนเทวาชัยยะชัยพมาสุรักชัยยะนาโควิโดวยกบลูกบโกชจนิพารวิอินโทจักเวนเตโยจักกุเรวอรุโยปิจะอากิวโยจปาจิโนกุวารุทัตตาร์ตะโกอัฐารัสมาหาเจวาสิทธิปาปสสะอาฐโยอิสิโนสาวกา สปพรชัยยะธรโมพุทธเจชยธมจังกูจะจทัสารุจชัยะกังเอเตนะชัยยะเเนะชัยยะโสติโพุเจเอเจนะพุทธเจเจนะโสนติเจชยมังกรังชัยยะบีบรสสิโตยสัจปาบีโตุะลายโโเสียมิทมเจโปติจาเจตตาพะมขนาวิสีโนชัยยะบีบสศิโรตัยสัปาบีโตลายโเมิทมเตาเจตตาอินทนาวิสีโนชัยยะบบสสสิโตอสัปาบีโตุะลายโยโหเสียมิทิเจปติจาเจตตา เจ้าคณิสิโนชัยวิสสุทสสะีสิริมตโตยมัสสจปาปิตโตลรยอโวเซมติมตมุนิจาเจรธาสุันตะคณามิสิโนชัยวิปัสสัสิัโตยังมัสจปาปิโตลรยอโวเซมติมัตมุนิจาเจรธาในคณาิสิโนชัยวิสสัสิริมโตยมัจปาปิโตลยโเซมติมต ปโุทิตาเจริญธรรสวามคนาวิสิโนเชนโตพุิิยามมเลศกังนางนววัตโน